เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่มีความคมชัดงดงามและก็เข้มขลังมากๆนะครับ ด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้า และก็บารมีขององค์เกจินะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูง เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แห่งจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมให้ชมเหรียญนี้ชัดๆนะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ชมชัดๆเป็นเหรียญสวยมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะกะไหล่ทองนะครับ ที่ด้านหน้าประทับพระบรมรูปหรือพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ และจารึกข้อความจุฬาลงกรณ์สหัสสะนะครับ ปรมราชาธิราชิโนนะครับ เป็นถ้อยคำบาลีที่เป็นคำมงคลที่กล่าวสรรเสริญพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ผมพลิกไปตรงขอบไม่มีฟันเฟืองครับ เป็นขอบแบบนี้นะครับ งดงามมากๆ พลิกไปด้านหลังเป็นจุดโฟกัสที่น่าสนใจนะครับ ก็คือมีรูปองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ประทับอยู่ตรงด้านหลังเหรียญตรงกลาง จะได้ข้อความมั่งมีศรีสุขนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นสร้างกุฏิวัดบ้านหาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ประทับอยู่ด้านหลังนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ เหรียญนี้ผมมีหนึ่งเหรียญเท่านั้นและหายากมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ อีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ห้าและหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ